บทที่สามสิบแปดความชัง ผมไถลตัวไปจนหลังชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่และไม่สามารถไปต่อได้อีกแล้ววินาทีนั้นผมคิดว่าคงตายแน่ๆใครจะสามารถช่วยเราได้ถึงแม้ว่าโคฮารุจะบังเอิญเดินกลับมาเจอพอดีแต่เธอก็เป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆเธอคงไม่สามารถช่วยอะไรได้คิดในใจว่าทำไงดีทำไงดีสมองผมตื้อไปหมดได้แต่หลับตานึกถึงพ่อนึกถึงแม่นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าไปแกล้งเขาอย่างนั้นสิเขากลัวจะแย่อยู่แล้วเสียงของโฮฮารุพูดขึ้นมาจากด้านหลังของผมโคฮารุโคฮารุผมตะโกนเรียกเธอค่ะไม่ต้องกลัวนะคะเขาไม่ทำอะไรคุณหรอกเธอพูดพอได้แล้วไม่เห็นหรือว่าเขากลัวเธอน่ะเธอพูดหลังจากที่วางผลไม้หอบใหญ่ที่เธอไปเก็บมาลงกับพื้นเธอเดินเข้ามาใกล้ๆและยื่นมือเล็กๆของเธอมาลูบหัวเจ้าเสือยักษ์ตัวนี้เบาๆทันทีที่มือของเธอสัมผัสมันเจ้าเสือร้ายก็กลับกลายเป็นเหมือนแมวเชื่องๆตัวหนึ่งโคฮารุเอามือเกาที่คอของมันเบาๆมันก็ตอบสนองด้วยการหลับตาพริ้มคล้ายอาการของแมวเขาบอกกับฉันว่าเขาได้กลิ่นความชังในตัวคุณค่ะเขาไม่เคยได้กลิ่นนี้มาก่อนก็เลยเข้ามาดูใกล้ๆโคฮารุพูดขึ้นมาเขานี่หมายถึงเสือตัวนี้เหรอครับผมถามใช่ค่ะเธอตอบคุณพูดกับเสือได้ด้วยเหรอผมถามได้สิเราพูดกันด้วยจิตน่ะเธอตอบ ภาษาจิตนี้เป็นภาษาสากลไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ใช้ภาษาเดียวกันเธอขยายความผมไม่อยากรู้นะครับว่าภาษาจิตนี้คุยกับสัตว์ก็ได้ด้วยผมพูดไม่ใช่แค่สัตว์นะคะที่จริงยังใช้กับต้นไม้ก็ได้ด้วยคือความสามารถใช้ได้กับทุกสิ่งที่มีชีวิตเลยเธอตอบในยุคเริ่มต้นมนุษย์ดาวโลกไกอาก็เคยใช้ภาษาจิตนี้คุยกับสัตว์ได้นะเธอบอกจริงเหรอครับพวกผมเนี่ยเหรอครับใช่แต่ว่ามันนานมาแล้วแล้วทำไมตอนนี้ถึงทำไม่ได้แล้วล่ะผมถามผมสังเกตเห็นว่าตอนนี้เสือตัวนั้นนั่งและล้มตัวลงนอนข้างๆโคฮารุฉันคิดว่าไม่ใช่ทำไม่ได้นะแต่แค่ลืมใช้มันมากกว่าหรือไม่ก็ลืมวิธีการที่จะใช้มันไปแล้วเธอตอบเรามาทานผลไม้กันก่อนดีกว่าค่ะจะได้มีแรงในการเดินทางต่อผลไม้ที่เธอไปเก็บมามีหลากหลายชนิดมากทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักที่รู้จักก็เห็นจะเป็นมะม่วงและองุ่นแต่ที่เหลืออีก สี่ถึงห้า อย่างไม่รู้จักเลยลองกินนี่ดูสิคะเธอหยิบผลไม้ชนิดหนึ่งที่ผมไม่รู้จักขึ้นมาส่งให้ลูกนี้เรียกว่าอะไรครับผมถามเราเรียกมันว่าเซโก้ค่ะเธอพยายามออกเสียงฉันชอบมากๆค่ะ ผมหยิบผมหยิบมาจับพลิกไปมามันมีลักษณะกลมรีใหญ่เกือบจะเท่ากับผลของมะละกอแต่ผิวของสีผิวและสีของมันดำเงาแข็งคล้ายกับมังคุดจะผิดกันก็ตรงที่สีจะดำเข้มสนิทกว่าและเมื่อแกะดูข้างในยิ่งเหมือนกับมังคุดเลย แต่เป็นมังคุดทรงยาว มีเมล็ดสีขาวนุ่นเป็นกลีบๆ ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นตระกูลเดียวกัน แต่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง รสชาติของมันหวานฉ่ำ กินแล้วรู้สึกเย็นชื่นใจ เราสองคนกินกันแค่หนึ่งลูกก็แทบจะอิ่มแล้ว ผมหยิบองุ่นมาหนึ่งพวง เพราะสงสัยว่ารสชาติมันจะแตกต่างกับองุ่นที่โลกของผมไหม และเมื่อลองกัดลงไป ผมก็รู้ได้ทันทีว่ามันแตกต่าง องุ่นที่นี่เนื้อแน่นหวานกรอบกว่าที่ผมเคยกินมาองุ่นที่นี่รสชาติดีมากเลยครับ ผมบอกกับโคฮารุ คุณเรียกมันว่าอะไรนะ เธอทำท่าอมยิ้ม องุ่นครับ เสียงมันฟังดูตลกมากเลยค่ะ แล้วคุณเรียกมันว่าอะไรครับ ผมถามบ้าง พวกเราเรียกว่าซูฟา เธอตอบ ผมว่าที่คุณเรียกสีตลก ผมพูด แล้วนี่ล่ะคุณเรียกว่าอะไร ผมหยิบมะม่วงขึ้นมา เออ เรียกว่าซูมินาค่ะ เธอพูดแบบกล้าๆกลัวๆ อ่ะ อันนี้ชื่อเพราะดี ผมตอบ แล้วคุณเรียกมันว่าอะไรหรอผมถามกลับบ้าง มะม่วง ผมตอบ คราวนี้เธอถึงกับปล่อยก๊ากออกมา คุณเรียกซูมินาว่ามะม่วง <laughs> เธอหัวเราะเสียงดังลั่น คำว่ามะม่วงมันตลกตรงไหนหรือ ผมพูด หลังจากนั้นเราต่างคนต่างหัวเราะกับชื่อที่ใช้เรียกผลไม้กันอีกหลายชนิดที่เก็บมา เราสองคนกินผลไม้กัน คุยกันไปพลางหัวเราะอย่างสนุกสนาน จนลืมไปว่าเรามีเสือโคร่งตัวใหญ่นอนอยู่ใกล้ๆ พอหันไปมองอีกที มันก็หลับไปเสียแล้ว เออ ผมเห็นเจ้าเสือตัวนี้แล้วนึกขึ้นมาได้ เสือที่อยู่ในโลกนี้เขากินอะไร เขาล่าสัตว์เหมือนกับที่โลกของผมไหมครับ ผมถาม เหมือนกันค่ะ เขาก็จะล่ากวาง ล่าเก้ง กินเป็นอาหารไปตามสัญชาตญาณของเขานั่นแหละค่ะ เธอตอบ เขาก็ยังเป็นสัตว์นักล่าอยู่นะสิครับ ผมถามต่อ ใช่ค่ะ อย่าง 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 อย่างนี้เขาก็มีโอกาสที่จะกินเราได้ตลอดเวลานะสิครับ ผมติดอ่างทันที เพราะตอนนี้มันนอนพิงตัวผมอยู่เลย ไม่ต้องกังวลค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่กินเนื้อมนุษย์ เราอาจจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดนกินก็ได้นะครับ วันดีคืนดีเขาอาจจะอยากกินขึ้นมาก็ได้ ผมพูด อืม เธอทำท่าคิด เราไม่ควรไว้ใจสัตว์ที่มีสัญชาตญาณการเป็นนักล่า ไม่มีหลักประกันอะไรเลยที่มันจะไม่มาทำร้ายเรา ผมยังคงยืนยัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ เพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจ ฉันจะอธิบายให้คุณฟังว่าทำไมเสือตัวนี้หรือเสือสัตว์กินเนื้อทุกชนิดที่อยู่บนโลกใบนี้ถึงไม่ล่ามนุษย์มากินเป็นอาหาร เธอตอบ ที่ฉันนิ่งไปไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ แต่เพราะฉันกำลังคิดเรียบเรียงคำพูดว่าจะพูดอย่างไรดีให้คุณเข้าใจกลไกของมันอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากที่สุด เธอเริ่มเกริ่น เพราะฉันรู้ว่ามันยากมากที่คุณจะเชื่อและไว้ใจต่อเรื่องนี้ ทิมคะ ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของความรักที่ฉันกำลังพยายามอธิบายให้คุณเข้าใจตามความเป็นจริงค่ะ เรื่องเสือกินคนมันเกี่ยวอะไรกับความรักหรอครับ ผมถาม มันเกี่ยวกับปฏิกิริยาการตอบสนองทางคลื่นความถี่ค่ะ เธอตอบ โอ้ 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 คุณจะพาผมไปไกลอีกแล้ว ผมพูด ใจเย็นๆค่ะ ถ้าคุณต้องการเข้าใจสิ่งที่ฉันจะพูดต่อไปนี้อย่างสนิทใจ คุณต้องเข้าใจกลไกการทำงานของมันด้วย ก็ได้ครับ งั้นคุณพูดต่อเลยครับ ในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลกและในจักรวาล มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่มีกลไกสลับซับซ้อนมากที่สุด ถ้าคุณสามารถผลิตเครื่องมือที่ใช้ตรวจวัดคลื่นความถี่ที่ปล่อยออกมาจากตัวคนได้ คุณจะเห็นว่าร่างกายมนุษย์แต่ละคนนั้นมีคลื่นความถี่ที่หลากหลาย ซึ่งผิดกับสัตว์ที่เขาจะมีคลื่นความถี่เดียวกัน เดียวเหมือนกันทุกตัว แต่ละชนิดก็จะต่างกันเล็กน้อย แต่ถ้าเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันส่วนใหญ่จะเหมือนกัน คลื่นความถี่ที่สัตว์ปล่อยออกมานั้น ส่วนใหญ่จะเป็นคลื่นปานกลาง และบางชนิดก็จะสูงกว่าปานกลางเล็กน้อย แต่ไม่มีชนิดใดไหนเลยที่จะปล่อยคลื่นความถี่ต่ำออกมา สรุปคือสัตว์ทุกตัวทุกชนิดจะปล่อยคลื่นความถี่ออกมาในโซนกลางๆ ค่อนมาทางสูงนิดหน่อยเท่านั้น จะไม่มีสูงที่สุดหรือต่ำที่สุด ส่วนมนุษย์นั้นสามารถปลดปล่อยคลื่นออกมาได้ในทุกย่านความถี่ ตั้งแต่ต่ำสุดจนถึงสูงสุด สัตว์ทุกตัวไม่ว่าในโลกเดิมของคุณ หรือในโลกที่คุณกำลังยืนอยู่นี้ เขาล้วนมีความสามารถในการรับรู้คลื่นความถี่ของทั้งคนและสัตว์ด้วยกัน และมันก็มีกฎธรรมชาติอยู่ข้อหนึ่งคือ ทุกๆรูปธรรมจะยำเกรงผู้ที่มีอำนาจสูงกว่า กฎข้อนี้เป็นพฤติกรรมพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั่วทั้งจักรวาลอยู่แล้ว บนดาวโลกของเราที่นี่ มนุษย์ทุกคนจะปลดปล่อยคลื่นความถี่สูงตลอดเวลา หรือที่เราเรียกว่าคลื่นความรัก และคลื่นความถี่สูงนี่เองที่พวกเขายำเกรงและไม่กล้าทำอะไรเรา เธออธิบาย ผมเข้าใจล่ะ คุณกำลังจะบอกผมว่า เพราะคนที่โลกของผมไม่สามารถปลดปล่อยคลื่นความถี่สูงที่เป็นความรักออกมาได้ จึงถูกสัตว์ป่าเหล่านั้นทำร้ายหรือกินใช่ไหมครับ ผมอธิบายก็ทำนองนั้นค่ะ คุณลองทบทวนดูดีๆ พวกคุณในอดีตกินนอนอยู่กับสัตว์ร้ายด้วยซ้ำ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นมหาบุรุษของพวกคุณ ทุกคนล้วนสามารถสยบสัตว์ร้ายได้ บางคนมีสัตว์ร้ายเป็นเพื่อน ช่วยป้องกันภัยได้อีกต่างหาก ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจริง แล้วก็ไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์อะไร มันเป็นเพราะอานุภาพของคลื่นความถี่สูง หรือคลื่นความรักนี่เองถ้าเมื่อกี้คุณไม่มาเจอผมพอดี ผมก็คงโดนกินไปแล้วสิครับ เพราะว่าผมไม่มีคลื่นความรักปล่อยออกมาจากตัวเหมือนพวกคุณ ผมพูดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมา ไม่หรอกค่ะ มีสองเหตุผลที่มันจะไม่เป็นเช่นนั้น ประการแรกคือ เสือพวกนี้เขาไม่รู้จักคลื่นความถี่ต่ำ หรือคลื่นความชัง ดังนั้นเขาจึงแค่สงสัย และประการที่สองคือ คนที่มีคลื่นความถี่ต่ำ ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้แสดงว่าผมสามารถปลดปล่อยคลื่นความถี่สูงออกมาได้อย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ทั้งใช่และก็ไม่ใช่ เธอตอบแบบเปิดประเด็นอีก ที่ใช่ก็คือคุณมีคลื่นความรัก และที่ไม่ใช่คือคุณมีอยู่ต่ำมาก วัดค่าแล้วน่าจะพอๆกับเจ้าเสือตัวนี้แหละ เธออธิบายพร้อมกับชี้ไปที่มัน แต่มันก็ยังยำเกรงคุณอยู่ดี เพราะคุณมีมากกว่ามัน และคุณคือผู้ที่มีศักยภาพสูงอีกด้วย เป็นอย่างไรครับศักยภาพสูง ผมถาม ฉันขอเปรียบเทียบว่าพวกเราทั้งหมดที่นี่เป็นเหมือนถังใส่น้ำก็แล้วกัน สมมุติว่าฉันเป็นถังที่มีขนาดไม่ใหญ่นัก แต่ฉันก็มีน้ำอยู่เต็ม ส่วนคุณเปรียบเสมือนเป็นถังน้ำที่มีขนาดใหญ่กว่าฉันถึงหนึ่งเท่าตัว แต่ว่าคุณกลับมีน้ำติดอยู่แค่ก้นถังเท่านั้น คุณยังไม่สามารถแบ่งปันน้ำให้กับใครๆได้ เพราะคุณมีน้ำอยู่น้อย แต่เนื่องจากคุณคือผู้ที่มีศักยภาพ คุณสามารถบรรจุน้ำได้มากกว่าใครๆ และเมื่อไหร่ที่คุณมีน้ำอยู่เต็มถัง คุณก็จะสามารถแบ่งปันให้กับคนได้มากกว่า เธออธิบาย แล้วตอนนี้พวกเราทุกคนก็ได้รับมอบหมายให้เติมน้ำในถังให้กับคุณ เธอพูด พวกคุณทุกคนได้รับมอบหมาย ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลย ผมนึกถึงคำพูดของมีและโยชิดะ วันที่คุณเข้าใจทุกสิ่ง คุณจะรู้ความหมายของมันเอง เธออธิบาย ครับ ผมพูด เท่าที่เข้าใจนะครับ ผมคิดว่าความรักคือคำตอบของทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถูกต้องไหมครับ ผมถาม ตั้งแต่ที่ผมคุยกับมีนเรื่องอนุภาคที่เล็กที่สุด ไปจนถึงอนุภาคที่ใหญ่ที่สุดระดับจักรวาล มันก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากคลื่นความถี่ด้านบวก วงเล็บความรัก การที่โลกจักรวาลและเอกภพหมุนรอบตัวเองก็เกิดจากคลื่นความรัก การยกระดับตนเองของมนุษย์ให้เป็นรูปธรรมชั้นสูงก็ด้วยความรัก การสื่อสารกับจิตวิญญาณและการเข้าถึงความรู้จากจักรวาลก็ด้วยคลื่นความรัก วัฒนธรรมการทำงานโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนของพวกคุณก็เพราะความรัก และแม้กระทั่งการที่สัตว์ร้ายมันไม่ทำร้ายเราก็เพราะเรามีคลื่นความรัก ผมสรุป คุณเข้าใจถูกต้องแล้วค่ะ เธอย้ำ อย่างที่ฉันบอกคุณไปว่าคนดาวโลกไกอาไม่เข้าใจเรื่องความรักหรือเข้าใจแบบไม่ตรงตามความเป็นจริงนั้น คุณพอจะเข้าใจแล้วหรือยังล่ะคะ เธอพูด ครับ ผมยอมรับ ในบรรดากระบวนการที่ก่อให้เกิดขึ้นความรักนั้น มีอยู่อย่างหนึ่งที่เรามักจะสับสน และเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันคือ เธอพูดแล้วหยุด อะไรล่ะครับ ผมรอฟังอยู่ ความปรารถนาเรื่องเพศ หรือความรักแบบชายหนุ่มหญิงสาว เธอตอบ ทำไมล่ะครับ ในเมื่อผมรักคุณ คุณก็รักผม เราสองคนมีความรัก และมีความปรารถนาต่อกัน ผมว่ามันน่าจะเกิดขึ้นความรักได้เป็นสองเท่าด้วยซ้ำไม่ใช่เหรอ ผมแย้ง นี่แหละที่ฉันว่าคุณและคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอตอบ อย่างไรครับ ผมถามต่อ